สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครกดติดตามขอให้เฮงเฮงรวยๆครับ วันนี้เราพบกับวัตถุมงคลครับ ของหลวงปู่แสนปสันโนวัดบ้านหนองจิกจังหวัดศรีสะเกษครับ ปี 2560 กับพระกิ่งมังกรคู่แสนล่ำซ้ำโอ้โห รุ่นนี้ทันหลวงพ่อเสกด้วยนะครับ นี่โอ้โห มีตัวอย่างหนึ่งองค์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูจำนวนการจัดสร้างกันก่อนสำหรับ พระรุ่นนี้นะครับ ของหลวงปู่แสนนะครับ พระกิ่งโอ้โหกิ่งองค์โตๆเลยนะครับ มาดูกัน สำหรับ รายการจัดสร้างพระกิ่งมังกรคู่แสนล่ำซำนะครับ รายการลุ้นเนื้อลุ้นโชคนะครับ ราคาจองอยู่ที่150 บาทนะครับ รายการลุ้นเนื้อเนี่ยโอ้โห หนึ่งลังการันตีเนื้อเงิน1เหรียญนะครับนวะ1เหรียญแล้วก็เป็นเนื้อเหล็กน้ำพี นะครับ ถ้าเป็นนวะเนี่ยจะมีก้นเนื้อเงินกับนวะเนี่ยจะมีก้นทองคำแล้วก้นเงินนะครับ แล้วก็เนื้อเหล็กน้ำพีก็จะมีก้นทองคำก้นเงินเช่นเดียวกันนะครับ มีอย่างละ1องค์นะต่อ1ลังนะครับ แล้วก็เนื้อทองขาวก้นทองทิพย์ก้นทองขาวแล้วก้นทองแดงนะครับ เนื้อฉนวนเนื้อทองแดงผิวไฟทองแดงผิวไฟมีก้นเงินด้วยนะครับ แต่พวกก้นเงิน ก้นทองคำเนี่ยสร้างน้อยโดยเฉพาะก้นเงินแค่111องค์นะครับ ก้นทองคำยิ่งน้อยไปเลยหลัก10องค์ นะครับแล้วมีทองแดงผิวไฟ นะครับ ทองแดงกะไหลทอง ทองแดงกะไหลเงิน ทองแดงกะไหลนาค เนื้อปอกลูกปืนก้นทองทิพย์ก้นทองแดงก้นทองขาวและก้นทองทิพย์ส่วนใหญ่ก็ถ้าเป็นเนื้อทองทิพย์เนื้อปอกลูกปืนก็999องค์นะครับ จำนวนสร้างทั้งหมดของรายการลุ้นเนื้อลุ้นโชคอยู่ที่ 12,345 องค์โอ้โห แล้วก็มีกิ่งจ้อยที่แจกทานแล้วก็นำเลิกต่างหากนะครับ นี่เดี๋ยวมาดูกันเลย นะครับหมื่นกว่าองค์นะครับ 12,000 องค์ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับ มาดูสัดส่วนความสูงก่อนขององค์พระกิ่งนะครับ ความสูงอยู่ที่ประมาณ โอ้โห4 เซนเลยนะ4กว่าด้วยนะครับโอ้โหประมาณ4เซนนะ ฐาน ประมาณ2เซนนะครับ อันนี้เป็นเนื้อ ปอกลูกปืนนะครับ ปอกลูกปืนก้นทองแดงนี่ครับ หมายเลข482นี่ข้างล่างจะเขียนว่า โอ้โหคล้ายถุงเงินถุงทองด้านล่างแล้วเขียนว่าหลวงปู่แสนปสันโนมาดูกันเลยครับนี่ด้านล่าง นี่ก้นครับ แล้วก็ด้านบนตัวกิ่ง มาดูหน้าของกิ่งว่าชัดไหมครับนี่ แล้วก็มีมังกรครับมังกรก็จะรอบเลยนะครับนี่มังกรก็จะรอบแล้วก็มีต่อโค้ดตรงนี้1จุดนะครับต่อโค้ดตรงนี้1จุดนะ เลขโค้ด run number อยู่ด้านล่างนะครับนี่ ความคมชัดขององค์พระกิ่งก็ลองดูโอ้โหเม็ดพระศกก็ชัดดีนะครับนี่ นี่ดูครับนี่ใครเช่าหาบูชาก็ สามารถเช่าหาบูชาได้กับพระกิ่งของหลวงปู่แสนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะครับใครสนใจบูชาวัตถุมงคลก็ติดต่อที่ เฟซ เอ็ม สายบุญได้เลยนะครับหรือ Line ID 2M6769 นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆครับสวัสดีครับ